สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกันยาหนึ่งถึงสามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีเมษ เมษเกิดตั้งแต่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาแม่ธาตุไฟมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีเกิด ดวงโดยรวมไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะ ราศีดูได้ลัคนาดูได้ ดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกัน อ่ะ ขอดูพลังงานของคุณเมษตอนนี้หน่อยคุณเป็นอย่างไรคุณเมษ หกเหรียญ เดท หกไม้ The Lover และสี่ถ้วย ช่วงนี้คุณเมษอาจจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเซ็งอะ เซ็งไปหมดเลยไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของ ความรักช่วงนี้เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องอะพอเวลาหันหน้าเข้าหากันมันเซ็งมันเบื่อไปหมดเลยเนาะเมษขี้เบื่อ <laughs> เมษขี้เบื่อ เบื่อเร็วนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องราวของการเงินที่จะต้องใช้จ่ายแบ่งปันใครหยิบยืมก็ไม่ต้องให้ให้แล้วมันจะไม่ได้คืนคืนยากเดี๋ยวเครียดไปกันใหญ่ นะคะ มีการจะต้องแบ่งจ่ายหรือได้เงินมาก็ได้หรือคุณต้องแบ่งจ่ายก็ได้ มีเรื่องราวของการจะต้องแบ่งปันการเงินการทองเกิดขึ้นนะคะ ความรักช่วงนี้แลดูเหมือน มันก็ไม่ได้เลวร้ายแต่แลดูว่าไม่ได้พอใจกับความรู้สึกในเรื่องราวความรักสักเท่าไหร่นะคะ พยายามทำดีต่อกันในเรื่องราวความรักแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ดีอ่ะอยู่ดีๆก็อยากเลิกซะงั้นนะคะ อาจจะเป็นความเบื่อความเซ็งของคุณเมธเองก็ได้นะไม่อยากอยู่อยากเลิก แต่การเลิกมันเป็นการเลิกแบบเพราะอารมณ์อ่ะไม่พอใจอารมณ์นี้อยากเลิกอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เป็นอารมณ์นี้กับคุณเมธแล้วคุณเมธรู้สึกว่าแย่จังกับอารมณ์ที่เป็นอยู่แบบนั้นนะ ทีนี้ขอดูคนรักที่มีประเด็นเป็นปัญหากับคุณที่เขามีประเด็นอยู่กับคุณตอนเนี้ยขอดูพลังงานเขาหน่อย The Magician The World สี่ดาบ Wheel of Fortune The Star เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนต่างชาติก็ได้นะ เขาเป็นคนต่างชาติก็ได้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศต่างแดนก็ได้ เขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวเองเป็น The Star มีความเป็นคนที่ฉลาดมีความรอบรู้ดี ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยสบายนะ เขาอาจจะไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับอากาศเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา มีเกณฑ์จะต้องพักฟื้นร่างกายตัวเองนะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศในเวลานี้ หรือคุณสองคนอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างแดน แล้วมีเรื่องราวของการที่ ไม่เข้าใจกัน แล้วเวลาคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็อาจจะอยากจะอยู่ safe zone ใคร safe zone มันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกัน แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดมากๆนะคะ ในสถานการณ์ต่างๆ รู้ทันนะรู้เท่าทันความคิดของคุณเมษด้วย คุณเมษก็รู้เท่าทันความคิดของเขา แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ก็เลยทำให้คุณเมษอาจจะดูเขาไม่ออกด้วยก็ได้นะ อ่ะทีนี้ขอดูพลังงานระหว่างคุณสองคนทำไมถึงมีเรื่องอยากจะเลิกกันล่ะ เกิดอะไรขึ้น The Empress สี่เหรียญ เบื่อกันเองไง <laughs> สี่สี่เหรียญแปดดาบ King of Wands แล้วก็สิบไม้ คุณสองคนอาจจะอึดอัด ในความสัมพันธ์ที่ ที่พอได้มาอยู่ด้วยกัน ได้มาเป็นความรักร่วมกัน อยู่กันไปอยู่กันมาเริ่มมีความอึดอัด เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกันเอง อึดอัดกันเองกับปัญหาวุ่นวายหลายๆอย่างที่มันแบกรับถาโถมเข้ามานะคะ อีกคนนึงก็เป็นคนที่เป็นเดอะสตาร์ไง มีความโดดเด่นไปหาใครไปคุยกับใครก็ดูดดื่มไปหมดดีหมด ยกเว้นคนในครอบครัว <laughs> คุยกับเราแล้วมันเซ็งอ่ะ เออ แต่พอไปคุยกับคนอื่นดีจังเลยอ่ะ เหมือนดูอบอุ่นเหมือนคนใจดีนะ แต่พอหันหน้าเข้าหาคนในบ้านปุ๊บทำไมมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ทำไมแลดูว่ามันปวดหัวคุยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ดีกับทุกเว้น ดีกับทุกคนยกเว้นคนในครอบครัว <laughs> ประมาณนั้นในความรักนะคะ มันเบื่อมันเซ็งกันเองเนาะ มันมีแรงแรงมาจากอยู่ด้วยกันแล้วมันปัญหาเยอะ โน่นนี่นั่นอะไรก็ตามแล้วมันเหมือนกับพอออกนอกบ้านแล้วมัน happy พออยู่ในบ้านแล้วมันเซ็ง อาจจะเป็นว่าข้างนอกอ่ะอาจจะมีความแบบ คือไม่ได้ไปอยู่กับคนอื่นเขาขนาดนั้นนะมันเป็นการไปอยู่แค่ชั่วคราวก็รู้สึกว่าเขารับฟังเราได้นะเขารู้สึกว่าเขาดีอย่างนั้นงี้ แต่ถ้ามาอยู่ด้วยกันเช้ายันเย็นเหมือนกันกับ ภรรยาของคุณหรือสามีของคุณอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย มันจะเริ่มเห็นเรื่องราวต่างๆของกันและกัน มันจะใช้ชีวิตแบบ slow life แบบสบายๆใช้ชีวิตในแบบของฉันอะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยเห็นโน่นเห็นนี่กัน แล้วมันก็ไม่พอใจกันเอง แต่ถ้าหากว่าไปเห็นเขาอยู่ข้างนอกแค่แวบๆ มีความรู้สึกอุ้ยเขาคนนั้นดีจังเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกอยากอยู่กับเขาแล้วก็ไปปลื้มเขาอะไรเงี้ย เออนะคะก็มันก็เลยทำให้คนที่แบบเวลาเซ็งคนในบ้านมันก็อยากจะออกไปมีนอกบ้านอีก ก็เพราะเหตุผลของคำว่า เขาข้างนอกอุ้ยเหมือนเขาดีจังเลยอะไรเงี้ย แต่พอได้อยู่ด้วยกันจริงๆจะรู้ว่านรกมีจริง <laughs> มันไม่ได้สุขอย่างที่คุณคิดนะคะอ่ะขอดูพลังงานของ คุณเมษถ้าคุณเมษพูดได้บอกได้อยากจะบอกคนรักที่มีประเด็นของคุณอยู่ว่าอะไร สิบถ้วย สิบดาบ <laughs> Strength The Fool แล้วก็ King of Cup ฉันอยู่กับคุณฉันก็มีความสุขนะ ไม่ใช่ไม่สุข ฉันมีความสุขดี แต่เหมือนคุณนั่นแหละที่เหมือนอยู่กับฉันแล้วมันทุกข์จัง คุณไม่ได้อยู่อยากอยู่กับฉันหรอทำไมคุณถึงเวลาไปอยู่ข้างนอกคุณแลดูคุณ happy จังคุณสดชื่นจังคุณดีดาจัง คุณมีความสุขคุณให้ความอบอุ่นกับทุกคนได้ แต่คุณให้ความอบอุ่นกับฉันไม่ได้ ให้ความสุขกับครอบครัวไม่ได้ คุณเป็นอะไรของคุณ <laughs> เออ ได้ยินไหมคะ คู่กรณีที่เขามาฟังคุณเป็นอะไรของคุณ ขอดูพลังงานของคนรักของคุณเมษหน่อยตอบได้พูดได้จะตอบว่าอะไร King of Pentacles <laughs> เจ็ดไม้ Nine of Wands สี่เออห้าถ้วยสิคะ The Moon ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเป็นอะไร เวลาฉันหันหน้าเข้าบ้านน่ะ ฉันหงุดหงิดงุนง่านใจ ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันรู้สึกเบื่อเซ็งไปเลย เออ ว่ารู้สึกข้างนอกมันมีความสุข คือเขาอาจจะเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันก็ได้ เหมือนเป็นคนที่แบบว่า เวลาพูดก็พูดแบบไม่เพราะหรือแสดงอาการออกมาไม่ดีอ่ะ แล้วคุณเมษรับรู้ก็รู้สึกแย่ รู้สึกไม่พอใจ ทำไมพูดออกมาแบบนี้ ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมต้องมาแบบนี้ อะไรเงี้ย ทำไม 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 ทีนี้ทางเขาก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่พอใจ มันรู้สึกมันงุนง่านหงุดหงิด ก็ออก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 ไปข้างนอก แล้วมัน happy กว่า เวลากลับมาบ้านก็เซ็ง ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฉันถึงออกอาการแบบนั้น ฉันรู้สึกแบบนั้น ฉันรู้สึกว่าข้างนอกมันดีอ่ะ มันสนุก มันสดใส มันร่าเริงอ่ะ แต่พอกลับเข้าบ้านมันเหมือนเข้ากรงขังไงก็ไม่รู้นะคะ นั่นคือความหมายของเขา เขาอาจจะอยากจะบอกอีกอย่างว่าเหมือนประมาณว่าเข้ามาในบ้านแล้วมันรู้สึก มันไม่ มันไม่เป็นตัวของฉันอะ เออ ฉันไม่ ฉันถูกบังคับโน่นนี่นั่นหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยรู้สึกอึดอัด แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นที่ทำคุณเมธทำให้เขาอึดอัดหรอก เป็นที่จิตใจของเขาเองที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่แล้วเขาอึดอัด เขาอยากเป็นอิสระ ฉะนั้นคุยกันว่าด้วยเหตุอะไรจึงอึดอัด อึดอัดอะไร ตรงนั้นเอามาเคลียร์ในเรื่องราวต่างๆ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเป็นไปได้หมดนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานของคุณทั้งคู่หน่อย จะอึดอัดแบบนี้ไปยาวๆหรือยังไง เอ่อ The High Priestess อึดอัดได้ แต่อย่าไปเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ไม่งั้นพังนะคะ แปดเหรียญ Nine of Pentacles Page of Wands แล้วก็สองไม้ อ่ะ เหงาได้ เซ็งได้ เล่นโซเชียลก็เล่นแบบทั่วไปนะคะ อย่าไปเล่นแบบมีกิ๊กมีชูนะ เพราะว่ามันจะทำให้ครอบครัวคุณมีปัญหา แต่ถ้าคนไหนที่ทั่วท่องไปในโซเชียลท่องไปท่องมาไปดันมีเรื่องราวของการมีกิ๊กมีปัญหาแน่ๆ เพราะว่าไพ่ของ The High Priestess มันขึ้น คุณอาจจะท่องโซเชียลไปท่องไปท่องมามีโอกาสได้ไปพูดไปคุยกับใครบางคนในเรื่องราวของความรัก เมษก็ได้หรือคู่รักคู่กรณีของคุณที่มีปัญหาอยู่ก็ได้ มันมีเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้น คู่ไหนเป็นแล้วทักมาพูดคุยกันได้ ถ้าคู่ไหนยังไม่เป็นให้ระวังในเรื่องราวของความเซ็งกันไปเซ็งกันมาเบื่อกันไปเบื่อกันมา แล้วมันจะทำให้ มีโอกาสที่จะไปคุยกับคนอื่นอยู่ข้างนอกนะคะไปคุยโซเชียลใดๆไปทักคนนั้นคุยกับคนนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยคุยกับคนนู้นสนุกเนาะคุยแล้วมันรู้สึกดีเนาะดีกว่าคนในบ้านอะไรเงี้ยมีโอกาสค่ะที่จะทำให้มีใจออกห่างคนรักแล้วถึงขนาดเป็นประเด็นเป็นปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวของกิ๊กชู้เข้ามาในความสัมพันธ์เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะอันนี้เรื่องราวของคุณเมษในช่วงนี้ในช่วงของกันยาถ้าคนไหนเป็นแล้วทักมาคุยกันในช่องได้บอกกล่าวได้นะคะถ้าคนไหนยังไม่เป็นก็ดูดูด้วยเนาะอาจจะมีเกณฑ์จะเป็น แต่แค่ดูนะคะระวังไม่ใช่ให้ระแวงนะคะถ้าระแวงมากไปจะกลายเป็นจับผิดกันอึดอัดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะแต่ถ้าใครต้องการให้คนรักรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันอยากประคองกันให้อบอุ่นอยากให้เราสองคนรักกันให้มากกว่านี้หรือประคองกันให้มากกว่านี้มีใจเข้ามาหากันตอนนี้ใจตอนนี้ใจมันออกไงแต่ถ้าต้องการให้ใจมันกลับเข้ามาเป็นความรักที่ดีต่อกันให้อาจารย์ผูกรักให้ได้ให้อาจารย์ประคองความรักของคุณสองคนให้กลับมารักกันให้มากขึ้นได้นะคะแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวอยากรู้เรื่องราวจริงๆของคุณว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนนะคะก็แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้โปรโมชั่นกลางวันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีเวลาดูดวงสี่สิบนาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลแอดไลน์มาที่เบอร์โทรไลน์นะศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าถ้าจดไม่ทันไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็มีลิงก์ไลน์กดให้ด้วยถ้ากดเข้าลิงก์ไลน์เลยก็ได้กดอะไรไม่ได้เลยก็โทรหาอาจารย์ได้นะคะตามเบอร์โทรที่บอกไว้ อ่าแล้วก็ ช่วงกลางคืนไม่มีโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นมีแค่กลางวัน แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่าครูปกติแล้วนะคะห้าเก้าเก้าสะดวกช่วงไหนแอดไลน์บอกรายละเอียดถามเรื่องราวของคิวการดูดวงได้ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ได้นะคะแอดไลน์มาถามรายละเอียดได้นะสำหรับคลิปนี้ของคุณเมธอาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ